กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละครตอนอวสานเลิกงานจบใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็น ตัวตน
อ่านั่งลงได้ ทำไงไม่ให้เป็นหวัดใช่ไหม เออ ก็ ให้ใส่เสื้อกันฝนมาโรงเรียน ทำร่างกายให้อบอุ่นใครรู้ว่าตัวเองจะเป็นไข้ อ่าก็ให้รีบทานยานะคะ อ่าอย่าไปกินน้ำแข็ง มีบางคนใส่ ชุดพละมา เธอต้องปรับปรุงตัวเองให้มันเข้ากับเพื่อนเขาแล้วชุดพละจะใส่วันไหน ศุกร์ ศุกร์อ่า ก็ให้ใส่ ตาม ตามโรงเรียน ตามตารางเรียนใช่ไหมลูกเออแต่วันนี้ครูมีโอกาสได้มากล่าวลาพวกเธอเนื่องจากครูจะเกษียณอายุราชการครูขออวยพรให้ลูกทุกคนจงประสบผลสำเร็จในการเรียนเป็นเด็กดีของคุณครูของคุณพ่อคุณแม่ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ
ครับ สำหรับ คุณครู สุรานันท์เหล่าคุณนะครับ ที่ปีงบประมาณนี้ท่าน จะเกษียณอายุราชการ นะครับ ผมมาอยู่ที่นี่ เกือบสองปีได้มีโอกาส ได้รู้จักกับ คุณครูสุรานันท์เหล่าคุณนะครับและก็ได้ร่วมงานกับท่านถึงแม้ว่าเวลาในการร่วมงานกับท่านจะมีน้อยนะครับแต่ก็พอได้รู้จักนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดี ซึ่งคุณครูสุรานันท์นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมได้ทำงานกับท่านท่านเป็นบุคคลที่ สามารถทำงานร่วมกันกับคนอื่นได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ลูกศิษย์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนจะเห็นได้ว่าทั้งศิษย์เก่าและก็ศิษย์ปัจจุบัน ก็จะมา หาอาจารย์สุรานันท์อยู่อย่างสม่ำเสมอ และนอกจากนี้ท่านก็ยังมีความเอื้อเฟื้อและก็ความเมตตาให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับซึ่งในการทำงานห้องสมุดของท่านท่านก็ได้ดูแลงานในหน้าที่รับผิดชอบของท่านเป็นอย่างดีนะครับในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับในนามของโรงเรียนสร้างคอมวิทยานะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาโรงเรียนสร้างคอมวิทยาแห่งนี้และปกปักรักษาอำเภอสร้างคอมและจังหวัดอุดรธานีของเราจงดลบันดาลให้ท่านคุณครูสุรานันท์เหล่าคุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดหวังปรารถนาสิ่งใดหลังจากที่เกษียณอายุราชการนะครับก็ขอให้ ประสบความสำเร็จดังสิ่งที่มุ่งหวัง และก็ขอให้ท่านได้ระลึกอยู่เสมอว่าโรงเรียนสร้างคอมวิทยาแห่งนี้ เปรียบเสมือนกับเป็นบ้านของท่านนะครับ และก็พวกเราครอบครัวโรงเรียนสร้างคอมวิทยาพร้อมที่จะต้อนรับท่านทุกเมื่อ และเมื่อไหร่ที่ท่านจะมาเยี่ยมโรงเรียน ก็ขอให้ท่านได้เข้ามาได้ตลอดเวลาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรพเยาพิเศษครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสร้างคอมวิทยา สำหรับความรู้สึกที่มีต่อพี่สุรนันท์นะครับ ก็ทุกครั้งที่เจอพี่สุรนันท์นี่ เหมือนกับพี่สุรนันท์จะมีรังสีแห่งความเมตตานะครับ แผ่ซ่านออกมา ให้กับคนที่อยู่รอบข้างได้สัมผัสถึงความอบอุ่นนั้นนะครับ ก็ทุกครั้งที่มีงานอะไรต่างๆที่จัดที่ห้องอาเซียน ถ้าออกมานี่ก็จะเจอพี่พี่นันเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการทำเตรียมงานอะไรต่างๆนะครับ ก็ ในเนื่องในโอกาส ที่พี่นันเกษียณอายุราชการนะครับ กับผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ คุ้มครองแล้วก็ดลบันดาลให้พี่นันและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ โรคภัยไข้เจ็บภยันตรายต่างๆ ขออย่าได้กล้ำกลายครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ
มอบให้คุณครูสุรนันท์ด้วยใจนะคะ อยู่ด้วยกันประมาณ สิบสาม ปี ท่านเป็นคนที่รักความสะอาดรักนักเรียนรักเพื่อนมี กัลยาณมิตรต่อทุกคน เกษียณพักผ่อนกายใจให้หรรษา อายุย่างหลักสิบวัยชรา ราชการตากตำมาชั่วชีวี ขอเทพไทยเท้าเทวารักษาท่าน ให้สำราญลื่นลมสมศักดิ์ศรี ท่านเกษียณไม่เห็นห่างร้างไมตรี จงโชคดีปลอดภัยไร้โรคา รักและเคารพคิดถึงเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมนศินีนามลัง ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงบประมาณ ขอฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่สาวคนนี้ว่า ความสุขของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์เสมอไป แต่ชีวิตของคนเรา จะแกร่งกล้าสง่างามเพียงใด ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของการมีความสุข ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครองคุณพี่สุรานันท์เหล่าคุณ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ในวัยเกษียณสืบไปขอบคุณค่ะ
ในโอกาสที่คุณครูสุรานันท์เหล่าคุณ จะเกษียณอายุราชการ ในปีนี้ ผม ในฐานะเพื่อนครูคนหนึ่งของ ขออวยพรให้คุณครูสุรานันท์นะครับพรใดดีๆพรที่ประเสริฐ อันล้ำเลิศ สว่างสดใส ขอให้เป็นแสงช่วยส่องนำทางให้คุณครูสุรานันท์เหล่าคุณ เดินทางสู่เส้นทางหมายเลขหกสิบเอ็ดได้อย่างมั่นคง นานแล้ว ที่คุณครูสุรานันท์ ได้ทุ่มเททั้ง แรงกาย แรงใจทุนทรัพย์ เพื่อส่งเสริมศักยภาพของเยาวชน ออกไป รุ่นแล้วรุ่นเล่าเพื่อที่จะพัฒนาสู่ประเทศชาติ ขอให้คุณครูสุรานันท์ ได้พักผ่อน อย่างมีอิสระทั้งกายทั้งใจ มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง มีความสุขมากมายในทุกๆวัน ขอให้โชคดีครับ
ในโอกาส วันครบ เกษียณอายุราชการของคุณพี่สุรนันท์เหล่าคุณ ในฐานะที่เป็นครูผู้สอน เป็นผู้ร่วมอาชีพเรือจ้าง ท่านได้ฟันฝ่าอุปสรรค มาถึงทุกวันนี้ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญ วาสนา มีคุณงามความดี ทั้งต่อศิษย์ และเพื่อนร่วมงาน รวมทั้ง มีคุณประโยชน์ต่อสังคม ไม่มากก็น้อย จึงเป็นแบบอย่างที่ดี ท้ายนี้ผมจึงขอน้อมนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวสร้างคอมที่มีความเคารพนับถือ ให้มาคุ้มครองให้ท่านพี่สุรนันท์จงมีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปขอขอบคุณครับ
ในสิ้นเดือนกันยายนของทุกๆปี ก็จะมีข้าราชการทุกสังกัดที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ เกษียณอายุราชการ และในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณครูสุรานันท์เหล่าคุณ คุณครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสร้างคอมวิทยา ก็ได้เข้าสู่เส้นทางนี้ เส้นทางที่ หกสิบเอ็ด ในโอกาสที่พี่นันจะเกษียณอายุราชการ น้องๆก็ยังคงคิดถึงพี่ พี่เป็นคนที่มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในหลายๆครั้ง อีกทั้งพี่ก็ยังได้ทำหน้าที่สั่งสอนเด็กอย่างตั้งใจ น้องๆจะจดจำคุณงามความดีของพี่เอาไว้ในใจ ขอให้พี่นันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ และมีพลังตลอดไปค่ะ
ดิฉันนางสุรนันท์เหล่าคุณ มีความภูมิใจที่ได้มาสอนโรงเรียนสร้างความวิทยา ที่ได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นจากท่านผอ.ท่านรองคณะคุณครูทุกท่าน ที่ให้ความช่วยเหลือด้วยดีตลอดมา ท้ายนี้ดิฉันขอฝากข้อคิด จงรักและสามัคคีในหมู่คณะขอบคุณค่ะ
กับผมนายภัทรดนัยสารนานะครับในนามของศิษย์ของคุณครูสุรานันท์นะครับ คุณครูสุรานันท์ก็เป็นคนที่มีน้ำใจในระยะเวลาที่ผมปฏิบัติหน้าที่ประธานนักเรียนนะครับ คุณครูสุรานันท์ก็ให้คำแนะนำช่วยเหลือกับผมตลอดมานะครับ ก็อยากจะอวยพรให้คุณครูสุรานันท์มีสุขภาพที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เป็นที่รักและเคารพของลูกศิษย์ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์กังโยธิน เป็นหัวหน้าห้องชั้นม หนึ่งทับสี่ครับ เป็นห้องที่ปรึกษาของครูสุรนันท์เหล่าคุณ ขอขอบคุณคุณครูที่ช่วยเหลือดูแลเราเป็นอย่างดี ตั้งแต่ที่เราได้เข้ามาบ้านคอมวิทยาครับ เนื่องจากโอกาสที่คุณครูจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ ขอให้คุณครูมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้คุณครูมีอายุยืนยาวขอบคุณครับ
ปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา มาเยือน